รถบังคับวิทยุผาดโผนควบคุมด้วยมือ มีไฟ มีเพลง ดริฟหมุนเป็นวงกลมได้ บังคับด้วยมือได้เลยนะครับ รับรองว่าเด็กๆชอบแน่นอนนะครับ เอาไป วันนี้นะครับผมเราก็เอารถบังคับผาดโผนมาเล่นข้างนอกนะครับเล่นบริเวณลานกว้างนะครับนี่นะครับ ตอนนี้น้องสเตลก็กำลังบังคับอยู่นะ อ้าวครับโอ้โหนี่วิ่งแรงมากเลยฟืด โอ้บังคับได้ไกลมากเลยนะครับผม ตอนนี้เด็กก็ชอบมากเลยนะครับ และเมื่อถึงช่วงกลางคืนนะครับ ไฟที่ล้อเนี่ยจะสว่างเห็นชัดเลยนะครับ ไฟเนี่ยสวยงามมากนะ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เป็นไฟ RGB นะครับ เมื่อเราดริฟหมุนเป็นวงกลมนะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะ เด็กๆเห็นแต่ไกลนะครับ ก็ชอบมากรถบังคับคันนี้นะครับ
รถ นะครับ
สามารถควบคุมได้ทั้งรีโมทคอนโทรลแล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลที่อยู่บนข้อมือนะครับ แบตเตอรี่เล่นได้ยาวนานเลยนะครับ แบตเนี่ยอึดมากนะครับท่านใดสนใจรถบังคับวิทยุผาดโผนแบบนี้นะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ